ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีปลาโดใหญ่มาจัดเมนูให้เบิ่งแล้วครับ นี่ครับ เชฟคนเดิมครับ พ่อใหญ่โอดำนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมีเมนูหยังไง
ผัดพริกแกง ต้มยำหัว
ปลาชะโด
ชะโด
โอเคครับ
ประมาณ 4 โล
ครับ
ออกนี่
อุ้ย มันใหญ่แฮงครับ เบิ่งเขียงนี่ครับ เขียงว่าใหญ่แล้ว ปลาใหญ่กว่าอีก
เชื่อก่อน
ล้างคาวของปลาชะโดนะครับ ครับ มื้อนี้บรรยากาศครึ้มๆ นะครับ คือฝนสิตกครับ นี่เห็ดเฮาครับ กำลังซอยกันเด็ดนะครับ คนละไม้ละมือนะครับ ไปส่งออเดอร์ลูกค้านะครับ นี่เห็ดระโงกครับ เห็ดปวกตองแดง ปลาชะโด เห็นเนื้อเป็นกินบ่ แล้วครับ ไข่ปลาโดครับ ปลาโดไข่ ตอนนี้ปลาแช่น้ำเกลือนะครับ ที่เราผสมไปนะครับ แดงแจ๋บเลยครับ ไข่กว่าปลาทะเลโลดครับ ปาดชิ้นใหญ่ๆ ครับ นี่แหละ พอดีคำดี หลังจากเราแช่น้ำเกลือครับ ดับความคาว เราก็จะเอาขึ้นมาสิครับ
ขึ้นมาแล้วก็มาทอด
ครับ สะเด็ดน้ำก่อน
ทอดแดดเดียวแซ่บขนาด
ใส่น้ำมันลงไปครับ มื้อนี้ใส่น้ำมันหลายเลยครับ ขวดหนึ่งเลยครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ เนื้อปลาหอมๆ เหลืองๆ ครับ
เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมนะครับ พริกแกง
ผัดพริกแกงรอครับ อันนี้ครับ คือเนื้อปลาที่เราทอดเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย จะได้กินแห้ง เหลืองไม่แห้งเลย
เอาคนกัน
ถ้าเมื่อกี้พ่อใหญ่เราปรุงเลยนะครับ ผงชูรสรสดีนะครับเนาะ
พริกไทย
พริกไทย
พริกไทยอ่อน
ครับ
มันหอย
ตามด้วยซอสหอยครับ
หอยนางรม
ซอสฝาเขียวครับ เพิ่มความหอม สูตรพริกแกงกันหลักๆก็มีกระชายเนาะครับเนาะ
ใช่
อย่างนี้นะครับ
ใช่ พริกไทยอ่อน
ครับ
พริกไทยอ่อน พริกสด
ครับ แล้วก็ปรุงแบบบ้านๆเฮา
ชูรสน้ำตาล
ครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายเอานะครับ เราจะเคี่ยวพริกแกงให้มันได้ก่อนนะครับ เอาเนื้อกัน เราจั่งสิใส่ปลาตามลงไป
ปลาชะโดทอดกรอบ
ครับ เรียบร้อยครับ นี่คือทอดเรียบร้อยแล้วครับ
ลงเลยนะ
ใส่ลงไปเลยครับ หมดเลย
คนให้
หน้าตาชวนกินแฮงครับ เบิ่งทีละ อันนี้คือเมนูหยังไง
ผัดพริกแกง
ครับ
ปลาชะโด หั่นเป็นชิ้นเล็ก
ครับ ปิดฝาไว้แป๊บนึงครับ ครับ ขั้นตอนนี้เราสิบ่คนนะครับ เดี๋ยวเนื้อมันจะแตกนะครับ ตามด้วยโหระพานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ
พริกไทย
หน้าตาคือได้กินเลยครับเนี่ย หอมเลย ครับ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย นี่ละ ของดีบ้านเฮานะครับ
รอกินเลย
หอมมาก
มาแล้ว
ตามมาแล้วครับ โคตรหวดตรวจเลยพี่น้องเอ้ย
กินของกินมัน
ครับ
โอ้ย
บ่แตกเลยนะครับ
นี่ครับ
เอ้ย
ชวนดื่ม
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย หอมแฮง แล้วหน้าตานะครับ เมนูสุดยอดของเรามื้อนี้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลาชะโดผัดพริกแกงนะครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย
มีพริกไทยอ่อน ครับ มีกระชาย
โอเคครับพี่น้องครับ มาเด้อ มากินข้าวครับ นำกันครับ นี่มื้อนี้เฮาได้เมนูเด็ดนะครับ เมนู
ผัดปลาโด ปลาโดผัดพริกแกง
ครับ
ทอดกรอบก่อน ทอดกรอบ
ๆ อ่ะ มาลุยกันเลยครับ วันนี้ครับ
แซ่บอีหลีอย่าบอกไผ
ตอนไง
จะเข้มจะจาง
เป็นไงเด้อ
<laughs> อ่ะ
ชิมนะครับ มาครับ ของวายง มันต้องเส้นน้ำราด โอ้ ผมว่า
น้ำหน่อย
มันสุดยอดเลยพ่อใหญ่ ในรสชาติ ผมชิมมันเป็นในรสชาติ
มันก็ดีอยู่แล้ว
มันขาดหยังบ่ เดี๋ยวชิมนะ
ขาด ขาดจางๆ เขาบ่ได้ใส่น้ำปลาเลยเด้
พอดีพ่อใหญ่
พอดีบ่
พอดีเลย
พอดีพอ
แซ่บ มันคล้ายๆ กับเนื้อปลาข่อเนาะ มันคือเนื้อปลาข่อนะครับ บ่ต่างกันเลย แซ่บ
ทอดกรอบแล้วมันก็คือกัน
แม่นครับ ผมเพิ่งรู้ว่าปลาโดมาเฮ็ดจั่งซี้ก็แซ่บเอง
บ่ ต้องลวกจิ้ม ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดให้แซ่บแฮง
ครับ
หาน้องบ้าง
โอ้ย ยังเราบ่แซ่บอีหลีครับนี่ ผ่านครับ ปกติแฟนคลับมาเบิ่งว่าเนื้อปลาโดนี่สิบ่ค่อยกินกันนะครับ เพิ่นว่ารสเนื้อปลาโดมันบ่แซ่บเพิ่นว่าครับ ผมว่าคิดใหม่ได้เลยครับเด้อ เฮ็ดสูตรนี่แซ่บ รับประกันครับ
เยี่ยม
โอ้ แซ่บแม่ง นี่เทื่อแรกของบ่าวยงครับที่ได้กินครับ
คือเทื่อเฮ็ดห่อส้มอีหยังวะ
ซุปก้อนเฮ็ดห่อส้มกับบ่คู่กัน มันแซ่บไหมอะ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับ ที่บ่าวยงหามาฝากนะครับ คันแม่นมักลืมกดไลค์กดแชร์ผมกับพ่อใหญ่นำแน่เด้อครับเด้อ ซ่านี่ก็ต้องขออนุญาตกินข้าวก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ ลุยเลยไงครับบัดนี้
ลุยเลย
โอ้ย แซ่บครับเลย ตัวเดียวบ่แซ่บนี่ โอ้ย ติดพิษแล้ว แซ่บ
ผัดพริกเผาไปอีกอย่างหนึ่งเลย
โอ้ สุดยอด มันแซ่บอีหลีนี่ อื้อหือ
ลวกจิ้ม มักน้ำเกลือพี่
ต้นหญ้าก่อนเฮาได้ ให้ได้ต้นใหญ่ๆ มาอีกครับบ้าน
ซื้อพริกขี้หนูสวน
นี่ครับ โอ้ย เมนู